ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ความตึงเครียดจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้เปลี่ยนบรรยากาศของตลาดสดชายแดนช่องจอมให้เงียบเหงาไร้ผู้คนค้าขาย พื้นที่ที่เคยเป็นจุดบรรจบของวิถีชีวิตสองภาษาสองวัฒนธรรมกลับเงียบจนน่าใจหาย ตลาดสดช่องจอมนี่ถ้าก่อนเกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นตลาดสดที่คึกคักมากเลยนะครับเรายังได้เห็นร่องรอยของร้านค้าต่างๆที่ มีความหลากหลายของสินค้าเป็นจำนวนมากนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลถ้าไม่ถ้าตลาดยังไม่ปิดตัวลงเนี่ยคงจะมีผลไม้มีแตงโมมีทุเรียนวางขายอยู่ตรงนี้นะครับส่วนร้านนี้จะเป็นร้านเกี่ยวกับการขาย พวกพลาสติกถุงพลาสติกบรรจุอะไรแบบนี้เอาไว้ร้านนี้น่าจะเป็นร้านขายของส่งด้วยนะครับขายกาแฟกระป๋องขายพวกเครื่องดื่มชูกำลังตอนนี้ก็ปิดเงียบเลยนะครับไม่มีคนอยู่ในร้านเลยแต่ก็ยังเห็นข้าวของบางอย่างอยู่บ้างก็จะปิดไว้แบบนี้ครับเหลือแต่ แมวที่อยู่เฝ้าร้านแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็คือ หายไปทิ้งร้านไปหมดเลยครับ แต่ยังมีร้านของสดเล็กๆร้านหนึ่งเพียงร้านเดียวที่ยังเปิดรอ อ๋อมีของสดด้วยนี่ครับ
ครับขายของสดนี่แหละครับขายพวก หมูพวกไก่
อ๋ออันนี้คือที่ทหารเขายังมาซื้อกันอยู่
ครับผมเพราะว่าส่วนมากฐานจะมีแต่ของแห้งนะครับ บางทีเขาก็อยากได้ของสดไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วพี่ไม่กลัวเหรอเปิดอยู่ร้านเดียว
ก็กลัวครับ
รายได้หายไปสักเท่าไหร่
หายเยอะเลยครับเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าครับ
สิบเท่ายี่สิบเท่าเลย
ครับ ครับ
ถึงก็จะจะเจ๊งเลยไหมพี่ถึงก็จะเลิกทำเลยไหมเนี่ย
ครับถึงถึง ถึงประมาณนั้นแหละครับ
ตลาดชายแดนช่องจอมคือจุดเชื่อมโยงสำคัญระหว่างชุมชนไทยในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กับชุมชนชาวกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัย ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่จุดผ่านแดนแต่เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนต้นทุนชีวิต ตั้งแต่พริกหอมกระเทียมไปจนถึงแรงงานวัฒนธรรมและมิตรภาพ ชาวบ้านทั้งสองฝั่งพูดคุยกันได้แม้ไม่ต้องแปลภาษาก็เข้าใจน้ำเสียงเข้าใจจังหวะการต่อราคา เข้าใจแม้แต่ความเงียบ ชาวกัมพูชาเขาเอาอะไรมาขายที่ตลาดสดตรงนั้น
เอา ตรงลาสดนั่นเป็นพวก ผักผลไม้ป่านะครับพวกเห็ดพวกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเห็ดเอาอะไรอย่างนี้มา
ครับพวกหอยอะไรหอยขมหอยอะไรอย่างเงี้ยจากฝั่งกัมพูชามาขาย
ครับ แล้วแล้วฝั่งเราเอาอะไรไปขายเป็นหลักฮะ
ของเราก็
ที่ตลาดสด
มีพวกของสดลูกชิ้นแล้วก็ ผลไม้พวกมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับเขาซื้อไปขายปลีกอีกทีเหรอครับพี่
ครับครับอีกทีครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าแบบด่านเปิดสถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
เรากับคนกัมพูชายังปกติกันไหมครับ
ปกติครับตัวนี้ชาวกัมพูชาเขาก็โทรมาว่าสถานการณ์ตลาดเป็นไงบ้างเขาก็เป็นห่วงทางเราเราก็เป็นห่วงทางเขาเพราะเป็นลูกค้าเจ้าประจำกันนะ
อ๋อ อืมครับครับครับ
ครับก็อยากให้สถานการณ์ปกติเร็วไวๆนะครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะฝั่งเขมรถ้าถ้าเปิดได้นะก็เขมรจะมารับทุเรียนเราไปขายเงี้ย
อ๋อครับ
พวกเงาะมังคุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าถ้าสมมุติว่าเขากลับมาอีกอ่ะเรายังคุยกับเขาได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
ไม่มีไม่มี <laughs> ก็อยากให้กลับมาอยากให้แบบสงบ เร็วๆ
อืม
ค่ะ
มาเจอกันก็คุยกันเหมือนปกติใช่ไหม
ใช่ ใช่เราก็ไม่ได้มีอะไรกันเนาะส่วนลบก็ลบไป <laughs> ค่ะ
อืม อืมครับ ไม่ไกลจากตลาดสดจะพบกับโครงสร้างคอนกรีตที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โครงการก่อสร้างอาคารพาณิชย์เพื่อรองรับร้านค้าชายแดนที่เคยถูกวาดหวังยกระดับให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ของพื้นที่ จริงๆแล้วนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นนะครับด่านช่องจอมมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นย่านเศรษฐกิจไปอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดที่มีการก่อสร้างเพื่อที่จะให้ชาวบ้านหรือว่าผู้ที่สนใจจะมาลงทุนค้าขายเนี่ยได้เช่าอาคารนี้เป็นร้านค้าที่จะค้าขายกันบริเวณชายแดนครับแต่ว่าตอนนี้โครงการก่อสร้างก็ต้องหยุดชะงักลงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นและยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาพัฒนาฟื้นฟูตรงนี้ให้มีความเจริญทางเศรษฐกิจได้อีกเมื่อไหร่ครับ วันนี้ไม่มีแรงงานแม้สักคนเสียงค้อนและปูนที่เคยดังกลับกลายเป็นความเงียบที่บอกเล่าถึงต้นทุนความไม่แน่นอนของพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนแห่งนี้ วชิรวิทย์และบำรุงชัยไทย พี บี เอส รายงาน